สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผม บอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่งาน ที่พูดไว้คลิป ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้คลิปหนึ่ง พอดี จะเดินทางไป ไม่ได้ไปเล่นตลกนะวันนี้ ที่อย่างที่บอกไปพากมวย พอดีพี่โอเบบี้โจ๊กนี่แหละที่ ติดต่อมานะครับ ให้ไปพากมวย ตอนนี้ผมอยู่ เขาเรียกว่า มหาชัยสมุทรสาครเนาะจริงๆเส้นนี้ผมก็ไม่เคยมาเนาะมันเป็นเส้นที่ สุดทางนะ เดี๋ยวทุกคนดูผม จับจีเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวจะซูมให้ดู แป๊บหนึ่ง มันคือมันติด ชายทะเลไหมมันใกล้ชายทะเล <laughs> จริงๆก็อยู่ไม่ไกลบ้านผมนะ แต่ มันคนละทะเลนะ ไม่ใช่ทะเลคล้ายๆบางแสนหรือว่าชะอำอะไรแบบนั้น นี่มันเป็นแบบ เหมือน ชายทะเลทะเลแบบว่า โคลนอะทะเลโคลนพวก เหมือน ป่า ชายเลนอะไรประมาณเนี้ย นี่เขามีงานวงงานวัดนะช่วงเนี้ย วิ่ง นี่ผมกำลังจะไป ศาลพันท้ายนรสิงห์ เดี๋ยวไปดู หน้างานว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เดี๋ยวมันก็เส้นนี้มันไปเห็นไหม บางขุนเทียนชายทะเลแล้วก็กรุงเทพอะ มันวนไปได้เนาะ แต่เราก็ไม่เคยมา มันก็เป็นถนนที่สุดแล้วสุดทางแค่ตรงเนี้ย เขาไปข้างตรงนู้นก็จะเป็นป่าชายเลนเป็นอะไรนู่นแหละ ก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไป ไหนได้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ประเทศไทยนี่มันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ ที่บางที่อยู่ไม่ไกลเราแต่เราก็ไม่เคยมาเงี้ย ไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยงงไปหมด โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ว่าไปดู เขาบอกให้ไปเจอที่เวทีมวยเลยว่างั้น โอเค ทุกคนแถวนี้มีแต่ ผมว่ามันเป็นบ่อกุ้งมั้ง สมุทรสาคร นี่ก็ใกล้ถึงที่งานแล้ว ดูดีทุกคน น่าจะเป็นบ่อกุ้งอ่ะ เพราะว่าโซนนี้มันใกล้ทะเลไงแล้วไง บรรยากาศโคตรดีตอนเย็น บรรยากาศตอนค่ำตอนเย็นเนี่ย โอ้มีสวนอาหารด้วย มีรถสวนไปสวนมาพระราม2อีก10 กิโลอ๋อ ตอนนี้ผมใกล้จะถึงงานแล้วเนาะ ตรงนี้เขาทำ มันเป็นแหล่งน้ำที่เขาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรขาย มาโซนนี้แล้วก็ประมาณนี้เนาะ อยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูภาพบรรยากาศ เหมือนแบบต่างจังหวัดไกลๆอ่ะบ้านนอกไกลๆอย่างเงี้ย <laughs> แต่ความเป็นจริงก็ไม่ได้ไกลจากบ้านผมเลย ก็ตามนั้นแหละ ค่อยว่ากันอีกทีครับผม ตอนนี้มาถึงเวทีมวยแล้วนะแล้วก็มีรายชื่อนักมวย พร้อมที่จะพากมวยในค่ำคืนนี้ ก็อยู่กับพี่โอเบบี้โจ๊ก วันนี้จะพากคู่กันกับพี่โอ บรรยากาศเวทีมวยก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะมี แฟนมวยก็มากัน ค่อนข้างหนาตาแล้ว ที่เทศบาลพันท้ายนรสิงห์ ก็นักมวยก็จะมีทั้งผู้หญิงนะนักมวยหญิงนักมวยชายแล้วก็นักมวยเด็ก แล้วก็นักมวยรุ่นใหญ่รุ่นทั่วๆไปนะครับ ตอนนี้กำลัง เตรียมสคริปต์นะว่านักมวย จะต่อยกี่ยกพักกี่นาทีอะไรประมาณนี้แหละ ก็ งานก็ค่อนข้างใหญ่นะทุกคน งานใหญ่เลยทีเดียว เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดู
อันนี้เอาไปเป็นของอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
ไอ้เนี่ย
แต่ผมพากฮะ
ภาค
ใช่เวลาที่มวยต่อยเราจะได้บอกคนได้รู้ว่าโอเคไอ้คู่เนี้ยต่อยสองพักสองนะอะไร
คุณนี้ต่อยสองยก อันนี้คือของ
นักมวยได้รู้ด้วยพี่เลี้ยงได้รู้ด้วย
ใช่ใช่นี่ของคนภาค
ครับ
แล้วก็บอกเลยว่ามวยเราเนี่ยต่อยสามยก
ครับ
ทุกคู่เลยสามยก
ทุกคู่ ครับ
นี่นะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็ เตรียม งานอยู่เนาะ
ไม่ใช่ว่าขอว่าเดิมพันขอให้ไม่อย่างนั้นเพราะว่ามวยต่อยสามยก จะเดิมพันไม่ได้
ก็มีเจ้าหน้าที่อบต. มีท่านนายกมีอะไรก็มาร่วมงานที่เวที
ต้องอยู่ที่ตัวต่อย
จริงๆมีเวทีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็อยู่ตรงนู้น
5 ยกเนี่ยแล้ว
ไม่จริงใช่มวยจริงๆ5
คอนเสิร์ตใหญ่
ยกมันไปเปลืองเวลาเปล่า
<laughs>
มันยกแรกหนึ่งมันก็ดูกันไปดูมามาทำ3 4
อย่างเนี้ยหนึ่งเขาต้องรีบทำแล้วสองรีบทำแล้ว
ใช่
เริ่มเอาแล้วใช่ไหมอาจารย์
แพ้สามลุยเลย ผมว่าความมัน
<laughs> ครับ
ไอ้อย่างไอ้พวกไอ้วันไอ้พวกไอ้ที่ทำกันเนี่ยผมว่าโอเค
ไม่จานจริงคือในหลักความเป็นจริงประเด็นคือไอ้ราคานี่แหละมันทำให้มวยมันแบบ ด้วยราคามันค้ำมันก็เลยทำให้เหมือนกับเฮ้ยกูเป็นต่อแล้วกูก็ไม่เข้าแล้วมันก็รสชาติของมวยก็หมด
มวย 3 ยกเนาะ
แล้วมวยนั่นน่ะบางทีไปทำ4-5นิดหน่อยชนะแล้วทำมาสามยกไม่เห็นเลย
มวยดีประเพณีพันท้าย
ดีไม่ทำยกสี่ยกเดียวด้วยแล้วยกห้ามาวนเข้าวนวน
พันท้ายนรสิงห์
ผมว่าเขาปรับมา3 ยกเนี่ยดีมวยมันดูเดือดเข้มข้นขึ้น
นี่อย่างที่บอกที่ผมเคยเล่าไปคลิป
ดูวันเห็นไหมตอนนี้คนดูทั่วประเทศเลย
ที่ลงไปก่อนเนี่ย ผมเคยต่อยมวยอยู่ครั้งหนึ่ง
ผมเกรงใจผู้นำที่มานั่งอยู่แล้วนี่
จริงๆแล้วมันเริ่ม
ตอนอายุ 13 นะ
จริงๆแล้ว 6 โมงเนี่ยผมเขียนไว้ว่าผมรู้อยู่ว่ามันเพื่อต้องการให้นักมวยมาไวขึ้น
เวทีแบบนี้เลยนี่ทุกคน เวทีมวยจะกี่ยุคกี่สมัยก็เหมือนกัน
มวยต่อยจริงอ่ะไม่เกิน1 ทุ่มต้องต่อย แต่นี่ระดับนายกระดับผู้เขามานั่งกันแล้วเนี่ย
นี่พี่โอ
ไม่รู้ว่าใครสื่อสารไป
คุยกับอาจารย์อยู่ ตอนนี้ ประจำที่นะเนี่ยเขาเรียกว่าโต๊ะประจำตำแหน่ง จำที่ก่อนที่เราจะทำการพากย์มวยนะครับ อยู่กับพี่โอไปพี่โจก นอกจากเป็นตลกแล้วยังเป็นหลายๆอย่างมีความสามารถเยอะพี่โอเนี่ย เป็นตลกเป็นดารา เป็น อาจารย์ ตอนนี้เป็นฤทธิ์ดวง อันนี้เป็นมุกนะครับเป็นมุก เป็นไงพี่โอ
นี่ไลฟ์สดปะ
ไม่วิดีโอดิ
อ๋อครับ ก็ สนุกสนานกันไป
งานนี้รับมานานยัง
ก็
นะ
ประมาณ15 วัน
<laughs> โอ้โห พี่นี่รับทุกงานเหมือนกันนะไม่ธรรมดานะ
อะไรที่เราคิดว่าเรามีความสามารถเนี่ย
<laughs> คิดว่าพอทำได้ใช่ไหม
พอทำได้เราก็ต้องเอา
แต่ไม่ใช่ว่ารับมั่วๆไม่ได้นะ
ไม่ได้ ต้องเป็นด้วยนะ
ใช่
คือ สมัยเนี้ย มันไปหากินทางเดียวมัน
<laughs> อันนี้เข้าใจ
ลำบาก เพราะนั้นมันก็ต้องดิ้นรนหลายๆขาหลายๆทาง
ครับผม
นู่นนิดนี่หน่อย
ใช่
ตลกเราถามว่าตอนเนี้ย ถ้าเราไปรอตลกอย่างเดียวมันก็
มัน ก็ไม่ไหว
ความเป็นอยู่ลำบากเราก็ต้องดิ้นรน
ใช่ ตลกมีเราก็ไป
เออ
ไม่มีเราก็ต้องทำอย่างอื่น
ต้อง
ประกอบไปด้วย ตอนนี้รอเวลาอย่างเดียวนะพี่นะรอเวลาทำการ
ครับ
พากย์มวย
รอพิธีเปิด
ต่อพิธีเปิดนะครับแล้วก็มีพันผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อบต.ของพันท้ายนรสิงห์ นะครับของสมุทรสาครเรา
แม็กเป็นอะไร
ตอนนี้เราก็รอ พวกแฟนมวยนี่เยอะนะพี่โอนะ
ใช่เยอะ
แฟนมวยเต็ม เขามานั่งรอดูมวย บางทีเขาติดตามมวยเขาด้วยนะที่เขามาเชียร์มวยของค่ายตัวเองเนี้ยบางทีเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็น
ใช่
ญาติพี่น้อง
ตามมาเชียร์
จะตามมาเชียร์ นี่คือเวทีมวยมาตรฐานนะไม่ใช่ว่ามวย การกุศลอะไรทางนั้นนะก็มีปี่พาทย์ปี่มวยนะครับมาจาก นู่นเลยค่ายมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อย นะครับ ถ้าคนดูมวยทุกคนจะรู้ว่า เวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็มาตรฐานเหมือนกัน แต่นี้เป็นเวทีสัญจรไงเขาเรียกเวทีมวยชั่วคราว นะครับเป็นเวทีมวยชั่วคราว นี่เราก็รอเวลา
เดี๋ยวให้เพชรอยู่ด้านนอกเพื่อที่พร้อมจะเดินเข้ามา เพราะฉะนั้นพี่ๆมองหน้ามองตากันไว้ก่อน
ดูบรรยากาศตอนนี้มีเริ่มมืดแล้วก็จะมีไฟแสงสี
ว่าใครอยู่แถวใคร อยู่ในตำแหน่งตรงไหน
เนาะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะซ้อม
ก็มี คนเข้ามาดู
นะคะวันนี้เดินแถวอย่างน้อยเนี่ย ยังต้องอีก2 รอบนะคะ เพราะเรารำไม่สวยทีนี้
โอเค อ่ะเอาไว้แค่นี้ดีกว่าขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่เข้ามา
เรารำค่อนข้างเวลาค่อนข้างน้อยความสวยเนี่ยเราน้อยนิดนึงเพราะฉะนั้นเราจะ
รับชม นะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่
เล่นแถวเอาให้สวย
คลิปนี้สวัสดีครับผม
นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้
เพชรพวงทองออกแข้งขวาหลุดไป
ไม่ตบเวที
อย่าตบเวทีนะครับอย่าตบเวทีขอความร่วมมือด้วยนะครับอย่าตบเวทีนะครับอย่าตบเวที ดูอย่างเดียวครับ เจ้าหน้าที่ดูด้วยอย่าตบเวที พวงทองเดินมา พวงทอง เกียนดอยเกียนดอยต่อยขวาเพชรพวงทองเกียนดอยฟันศอกซ้ายวงในเกียนดอยแทงซ้าย เกียนแม่ คนละทีคนละที